แดดร้อนจัดค่ะเพื่อนๆ พี่ดุษณีสปาชาแนลนะคะเพิ่งจะมาถึง ริมทวน มาแพ็คเอ่อพัก ล่มกับ buffalo เหมือนเดิม ฟุ้ง buffalo ทักทายสบายดีนะคะ เดี๋ยวจะเก็บขี้เหล็กไปเรื่อยๆ เขาก็คงจะร้อนเขาเหรอเนาะ มานั่งพักร่ม ดุษณีสปาชาแนลขอพักร่มด้วยคนนะจ๊ะ buffalo ณริมทวนยะโสธรบ้านเฮาเนาะเมื่อยเมื่อยเมื่อยแดดฮ้อน ควงเงิน ร้อนบ่ลูก เมื่อกี้เจอควาย ตอนนี้มาเจอกับควงเงินถึงบ้าน ควงเงิน ไหนล่ะ เงยหน้ามาดูสิ ทักทายก่อนจะทักทายน้องหมาทักทายมนุษย์ก่อนนะคะ สวัสดี ดุษณีสปาชาแนลยุ้มหน้ายุ้มหลัง ตัดต่อยุ้มหน้ายุ้มหลังกำลังหัดตัดต่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้ในเด้อ มามาตะเอ๋ควงเงินเว้ย มั่งมีสีสุข บ้านนี้มั่งมีสีสุข คงจะมั่งมีสีสุขจริงๆอะแหละ คุยกับควงเงินดีกว่า ควงเงิน พ่อแม่แกไปไหนควงเงินจะว่าแต่คนร้อนเลยพี่น้องเอ้ยแดดร้อนจวดจวด กว่าจะมาถึงหน้าไหม้หมดเลย นี่มาเที่ยวนี้แห้งเลยไม่มีใคร ไม่มีใครฉีดน้ำให้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย ดอกมันหมาน ดอกอะไรเอ่ย เก็บขี้เหล็กข้างบ้านมา เพิ่มเติม หลังจากเก็บมา อากาศมันร้อน มาขอ ไม่ใช่ข้างบ้านสิหน้าบ้าน มาเพิ่มเติมกัน ยอดขาวๆน่ากินออก เก็บข้างทางมาร้อนก็ร้อน ขยุมไป เก็บขี้เหล็กข้างบ้านมา เพิ่มเติม หลังจากเก็บมา อากาศมันร้อน มาขอ ไม่ใช่ข้างบ้านสิหน้าบ้าน มาเพิ่มเติมกัน ยอดขาวๆน่ากินออก เก็บข้างทางมาร้อนก็ร้อน ขยุมไป เก็บขี้เหล็กข้างบ้านมา เพิ่มเติม หลังจากเก็บมา อากาศมันร้อน มาขอ ไม่ใช่ข้างบ้านสิหน้าบ้าน มาเพิ่มเติมกัน ยอดขาวๆน่ากินออก เก็บข้างทางมาร้อนก็ร้อน ขยุมไป